คืนหนึ่ง ชายหนุ่มตัดสินใจก้าวสู่สะพานที่ไม่มีใครกล้าข้ามมานานหลายสิบปี เขาคิดว่าจะพบเพียงความเงียบ แต่สิ่งที่รอเขาอยู่ในความมืด กลับเปลี่ยนค่ำคืนนั้นไปตลอดกาล เสียงลมพัดผ่านสะพานไม้ดังหวิว เหมือนเสียงคนกระซิบอยู่ในความมืด ขณะที่อาริฟอเดินช้าๆไปตามแผ่นไม้ที่สั่นไหว หัวใจของเขาเต้นแรง เหมือนจะหลุดออกมาจากกอกทุกครั้งที่ก้าว กลิ่นไม้เก่าที่ชื้นโชยขึ้นมา ผสมกับกลิ่นสนิมจากราวสะพาน สร้างความรู้สึกเหมือนกำลังก้าวเข้าสู่โลกที่ไม่มีใครอาศัยอยู่มานาน ใต้สะพานมีเสียงน้ำไหลเบาๆ แต่เสียงนั้นกลับฟังดูเหมือนเสียงหายใจของใครบางคน อาริฟอหยุดยืน มองลงไปในความมืดที่หนาทึบ เขาไม่เห็นอะไร แต่รู้สึกเหมือนมีสายตานับสิบคู่จ้องมองเขาอยู่ แผ่นไม้ด้านหลังเขาขยับ ดังเสียงกรอบแกรบ เหมือนมีบางอย่างกำลังเดินตามเขามา อาริฟอหันกลับทันที แต่บนสะพานยังคงว่างเปล่า มีเพียงเงาของตะเกียงที่สั่นไหวตามแรงลม อาริฟอสูดลมหายใจลึก พยายามรวบรวมความกล้า ก่อนจะก้าวต่อไปข้างหน้า แต่ยิ่งก้าวไป สะพานก็ยิ่งส่งเสียงดังขึ้น เหมือนประกาศบางอย่างที่เขาไม่อาจเข้าใจได้ ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวส่องแสงอ่อนลงบนแผ่นไม้ ทำให้เงาของอาริฟอยาวเหยียด ดูบิดเบี้ยว ราวกับเงานั้นไม่ใช่ของเขาเอง เขารู้สึกถึงไอเย็นแผ่ซ่านมาจากพื้นสะพาน ไอนั้นเย็นจนซึมผ่านรองเท้าเข้าสู่ผิวหนัง เหมือนมีมือของใครบางคนแตะข้อเท้าของเขาเบาๆ อาริฟอสะดุ้ง รีบก้าวถอยหลัง แต่ทันใดนั้น สะพานทั้งแผ่นกลับสั่นแรงขึ้น เหมือนมีแรงกดจำนวนมากอยู่ใต้พื้นไม้ เขาก้มมองช่องว่างระหว่างกระดาน ในความมืดนั้น เขาเห็นบางอย่างขยับเล็กน้อย เหมือนเงาที่กำลังเคลื่อนตัวขึ้นมาช้าๆ เสียงลมหายใจดังขึ้นใกล้เขามากขึ้น เหมือนอยู่ตรงต้นคอ อาริฟอหันขวับ แต่รอบตัวเขามีเพียงความว่างเปล่าและเสียงสะพานที่ร้องคราง อาริฟอตัดสินใจก้าวเร็วขึ้น แต่ทุกก้าวกลับเหมือนเหยียบลงบนสิ่งมีชีวิต เสียงนุ่มลึกบางอย่างดังขึ้นใต้สะพาน เหมือนเสียงคร่ำครวญจากก้นบึ้งของหุบเหว เมื่อเขาเดินมาถึงกลางสะพาน อากาศรอบตัวกลับนิ่งสนิท ลมที่เคยพัดแรงหยุดลงโดยสมบูรณ์ เสียงน้ำหายไป แม้แต่เสียงหัวใจของเขาก็เหมือนถูกกลืนเข้าไปในเงามืด อาริฟอรู้สึกถึงความกดดันแรงขึ้น เหมือนความมืดกำลังบีบรัดเขา เขาก้าวช้าช้าไปอีกหนึ่งก้าว และในวินาทีนั้น มีเสียงหนึ่งดังขึ้นใต้เท้าเขา เสียงนั้นชัดเจน เหมือนเสียงคนเรียกชื่อเขาเบาๆ อาริฟอ เสียงนั้นลากยาว สั่น ช้า และเต็มไปด้วยความหนาวเย็น อาริฟอตัวแข็งเทื่อ เลือดในกายเย็นวาบ เขาก้มลงอย่างช้าๆ และเห็นเงาหนึ่งกำลังลอยขึ้นมาจากช่องว่างของสะพาน เงานั้นไม่มีใบหน้า ไม่มีดวงตา แต่กลับจ้องเขาอย่างแน่วแน่ เหมือนรู้จักเขามานาน ก่อนที่อาริฟอจะถอยหลัง เงานั้นยื่นบางสิ่งขึ้นจากความมืด เป็นแขนที่ยาวผิดรูป เหยียดตรงมาหาเขา ช้า แต่มั่นคง และในขณะนั้น สะพานไม้ทั้งแผ่นก็ส่งเสียงดังสนั่น เหมือนกำลังจะแตกหักพร้อมกับแรงที่ดึงบางอย่างขึ้นมาจากใต้พื้นสะพาน ยังไม่จบเรื่องตามคำสั่งของคุณ เสียงสะพานไม้ดังลั่นจนพื้นใต้เท้าของอาริฟอสั่นแรง เขารีบถอยหลังหนึ่งก้าว แต่แผ่นไม้ที่เหยียบกลับยุบตัวลงเล็กน้อย เหมือนมีบางสิ่งกำลังดึงไว้จากด้านล่าง เงาที่ไร้ใบหน้านั้นยังคงค่อยๆลอยขึ้นมา แขนยาวผิดรูปยังคงเหยียดตรงมาหาเขา และปลายนิ้วยาวสีดำก็ขยับเหมือนกำลังเรียกให้เข้าใกล้ อาริฟอรู้สึกถึงแรงบีบรัดในอก หายใจติดขัด ลมเย็นจัดพัดวูบผ่านหลังคอ เหมือนมีสิ่งที่มองไม่เห็นยืนอยู่ด้านหลังเขา เขาหันกลับอย่างรวดเร็ว แต่เบื้องหลังยังคงว่างเปล่า มีเพียงเงาของเขาเองที่สั่นตามแสงตะเกียง แต่เงานั้นดูแปลก ยาวขึ้นเรื่อย ไม้ยมก จนเกือบจะยาวออกไปนอกสะพาน อาริฟอขยับถอยหลังอีกนิด แต่ทันใดนั้น แขนดำยาวของเงานั้นก็โผล่พ้นช่องสะพานขึ้นมาทั้งแขน นิ้วทั้งห้ากางอ้า เหมือนพร้อมจะคว้าตัวเขาในทุกวินาที เสียงคร่ำครวญต่ำลึกดังขึ้น เหมือนมาจากใต้พื้นโลก เสียงนั้นสั่นสะเทือนจนหน้าอกของอาริฟอชาไปทั้งแถบ เขารู้สึกเหมือนเสียงนั้นกำลังเรียกเขา ชวนเขาลงไปในความมืดข้างใต้ อาริฟอกลืนน้ำลาย รู้สึกถึงรสขมค้างอยู่ในปาก ดวงตาเขามองไปยังปลายสะพานฝั่งตรงข้าม ระยะทางแค่ไม่กี่ก้าว แต่กลับรู้สึกยาวนานเหมือนปลายทางที่ไม่มีวันเอื้อมถึง ทันใดนั้น เงาดำนั้นก็โผล่ขึ้นมาอีกส่วน เป็นช่วงลำตัวที่บิดเบี้ยว บิดไปในทิศทางที่มนุษย์ไม่อาจทำได้ ราวกับถูกประกอบขึ้นจากหลายร่าง กลิ่นอับและกลิ่นดินเปียกลอยขึ้น แรงและชัด จนทำให้ตาของอาริฟอแสบ เสียงไม้ใต้เท้าดังกรอบแกรบอีกครั้ง คราวนี้ดังมากกว่าเดิม อาริฟอรีบก้มมอง และเห็นแผ่นไม้กำลังแยกออกจากกันทีละเส้น เหมือนมีมือหลายคู่กำลังกดดันจากด้านล่างให้แอร์ตกออก เงาดำนั้นเงยขึ้นช้าๆ แม้ไม่มีใบหน้า แต่มีบางสิ่งในรูปร่างนั้นทำให้หัวใจของอาริฟอเย็นเฉียบ เหมือนมันกำลังยิ้มใส่เขา อาริฟอหายใจแรง เหงื่อเย็นผุดขึ้นเต็มหน้าผาก แขนขาของเขาเริ่มสั่น แต่ขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกถึงแรงบางอย่างที่พยายามดึงสติของเขาให้หยุดนิ่ง เหมือนความมืดกำลังพันรอบร่างของเขา เงาดำเหยียดแขนขึ้นสูงขึ้น นิ้วยาวผิดปกติขยับเหมือนกำลังจะคว้าเสื้อของอาริฟอในอีกเสี้ยววินาที และในวินาทีนั้นเอง สะพานไม้ทั้งสะพานก็ส่งเสียงแตกหักกังวานไปทั่วหุบเขา เหมือนกำลังพังทลายลงพร้อมกับเงาที่กำลังพุ่งขึ้นมาจากด้านล่าง ลมเย็นแรงพัดเข้าหน้าของอาริฟอ ฝุ่นไม้ปลิวเข้าตา เสียงหอบหืดของสิ่งใต้สะพานดังใกล้จนเหมือนอยู่ตรงข้างหู และเงาดำก็พุ่งขึ้นมาครึ่งตัว เหยียดแขนเข้ามาหาเขา เหมือนจะคว้าตัวเขาในทันที ยังไม่จบเรื่องตามคำสั่งของคุณ แขนดำยาวเหยียดพุ่งเข้าหาอาริฟอร์อย่างช้าแต่มั่นคง ความช้าของมันกลับทำให้ความกลัวขยายตัวมากขึ้น เหมือนมันจงใจให้เขารู้สึกถึงความสิ้นหวังทีละวินาที อาริฟอร์ถอยหลังอีกหนึ่งก้าว แต่แผ่นไม้ที่เหยียบกลับยุบตัวลึกกว่าเดิม เสียงไม้แตกร้าวดังชัด เหมือนกำลังเตือนว่าเขาไม่มีทางถอยได้อีก อาริฟอร์พยายามควบคุมลมหายใจ แต่หน้าอกกลับแน่นจนหายใจลำบาก ลมเย็นจัดแผ่ซ่านขึ้นมาตามพื้นสะพาน เหมือนความมืดกำลังไหลขึ้นมาจากด้านล่าง ล้อมรอบข้อเท้าของเขาอย่างเงียบงัน เงาดำที่โผล่ขึ้นมาครึ่งตัวบิดเบี้ยวช้าๆ เหมือนกำลังปรับรูปร่างเพื่อตามเขาให้ทัน ส่วนไหล่ของมันยกขึ้นสูงผิดธรรมชาติ และเนื้อบนตัวมันเหมือนเคลื่อนไหวอย่างอิสระ เหมือนมีสิ่งมีชีวิตหลายตัวกำลังกระดุกกระดิกอยู่ภายใน เสียงอื้ออึงต่ำลึกดังจากข้างใต้สะพาน ดังขึ้นทีละน้อย เหมือนเสียงกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้หัวใจของอาริฟอร์ทำให้เขารู้สึกเหมือนเลือดในกายกำลังชะลอการไหล เย็น หนัก และหนาวลึกถึงกระดูก ตะเกียงที่เขาถือเริ่มสั่นไหวแรงขึ้น แสงสลัวส่องไปโดนผิวของเงาดำนั้น และเผยให้เห็นพื้นผิวเหมือนดินแห้งแตก มีรอยแยกเล็กๆขยับตามจังหวะการขยับตัว เสมือนมันเติบโตขึ้นในความมืดทุกครั้งที่อาริฟอร์ถอยหนี อาริฟอร์กลืนน้ำลาย รู้สึกถึงผิวคอยเย็นชาไปทั้งแถบ เขามองไปยังปลายสะพานด้านหน้า ซึ่งอยู่ห่างเพียงไม่กี่ก้าว แต่เหมือนเลือนหายไปในความมืด เหมือนมีม่านบางอย่างกำลังกั้นไม่ให้เขาไปถึง แขนดำยาวพุ่งขึ้นสูงจนเกือบแตะหน้าเขา ปลายนิ้วยาวเหมือนมีแรงดึงบางอย่าง อาริฟอยกแขนขึ้นปัดเบนเน่ง แต่ทันทีที่มือเขาเฉียดโดนปลายนิ้วของเงานั้น ความเย็นแรงลึกก็แล่นเข้าสู่แขนเขาทันที เหมือนมีน้ำแข็งไหลเข้าสู่เส้นเลือด ทำให้แขนขาวูบไร้แรงในชั่วขณะ เงาดำขยับใกล้ขึ้นอีก ลำตัวมันลอยพ้นพื้นสะพานจนเห็นชัด รูปร่างนั้นไม่ใช่มนุษย์ แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยเห็นมาก่อน เหมือนร่างที่ถูกประกอบจากเงา และความชื้น และเสียงร้องที่ถูกฝังอยู่ในความมืดของสถานที่แห่งนี้ เสียงคร่ำครวญดังขึ้นตรงหน้าอาริฟอร์ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคน แต่กลับมีความเศร้าลึกอยู่ในนั้น เหมือนเรียกหาใครสักคนที่จากไปนาน และทุกครั้งที่เสียงนั้นดัง สะพานไม้ก็สั่นแรงขึ้น เหมือนบางอย่างใต้สะพานกำลังตื่นขึ้นพร้อมกันหลายร่าง อาริฟอร์พยายามก้าวไปข้างหน้า แต่ทันทีที่เขายกเท้า มือสีดำของเงานั้นก็คว้าต้นขาของเขาไว้ นิ้วยาวจิกเข้ากับกางเกงเขา แรงบีบเย็นจนเหมือนเลือดหยุดไหล อาริฟอร์สะดุ้งสุดตัว พยายามดึงขาออก แต่แรงนั้นแน่นมาก เหมือนรากไม้ที่ฝังลึกในดิน กำลังดึงเขาลงไปช้า ไม้ยมก ลมแรงวูบผ่านสะพาน เสียงสะพานครางก้องไปทั่วหุบเขา และในความสั่นไหวทั้งหมดนั้น เงาดำก็เงยตัวขึ้นสูงกว่าเดิม หันส่วนที่เหมือนใบหน้าที่ไม่มีใบหน้า มองตรงมาที่อาริฟอร์ เหมือนกำลังจะพูดบางอย่าง ที่เขาไม่พร้อมจะได้ยิน และในวินาทีนั้น แผ่นไม้ตรงกลางสะพานก็ยุบลง เหมือนมีบางสิ่งขนาดใหญ่กำลังกระแทกขึ้นมาจากด้านล่าง พร้อมเสียงหอบหนักที่ดังชัดขึ้น ราวกับกำลังไล่ตามนต์มาหายใจของเขา ยังไม่จบเรื่องตามคำสั่งของคุณ แผ่นไม้ที่ยุบตัวกลางสะพานทำให้เสียงแตกดังสะท้อนรอบหุบเขา เศษไม้ปลิวขึ้นมากระแทกหน้าอาริฟอร์ลมแรงพัดใส่ตัวเขาจนร่างโงนอเงนอไปด้านหลัง แต่เงาดำที่จับต้นขาของเขายังคงบีบแน่น เหมือนต้องการไม่ให้เขาหนีไปไหน อาริฟอร์สูดลมหายใจลึก รู้สึกถึงกลิ่นดินชื้นแรงขึ้น กลิ่นนี้เหมือนมาจากบางสิ่งที่อยู่ลึกลงไปใต้สะพาน กลิ่นที่ทำให้ประสาททุกส่วนของเขาตื่นตัวอย่างรุนแรง เสียงครืดคราดดังจากช่องไม้เบื้องหน้า เหมือนมีกรงเล็บขนาดใหญ่กำลังกรีดผิวไม้จากด้านล่าง เส้นไม้แอตกออกทีละเส้น สั่น เหมือนกำลังเตือนว่าเวลาใกล้หมดลงเรื่อยๆ เงาดำเริ่มขยับเข้ามาใกล้ ลำตัวสูงผิดปกติของมันค่อยๆลอยขึ้น เหมือนถูกแรงบางอย่างดันขึ้นมาจากใต้พื้น ไม่มีขา ไม่มีเท้า มีเพียงเงาหนาทึบที่ไหลเป็นคลื่นเหมือนควันหนา แต่กลับหนักแน่นราวกับของแข็ง อาริฟอร์พยายามยกเท้าอีกครั้ง แต่แรงบีบจากนิ้วดำยาวนั้นทำให้เขาเจ็บร้าว เหมือนนิ้วเหล่านั้นฝังลงไปถึงกระดูก ลมหายใจเขาเริ่มถี่ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมาจากอก แขนของเงาดำอีกข้างค่อยๆยกขึ้น เคลื่อนไปในอากาศช้าๆ เหมือนกำลังลูบอากาศ แต่สิ่งที่ทำให้อาริฟอร์ขนลุกคือ แม้แขนนั้นยังไม่สัมผัสเขา อากาศรอบตัวเขาก็เย็นลงอย่างรวดเร็ว เย็นจนเหมือนมีน้ำแข็งเกาะตามปลายผม ตะเกียงในมือเขาสั่นแรงขึ้น แสงสว่างวูบไหว เงาของสิ่งตรงหน้าเบลอไปเป็นเส้น ยิ่งทำให้มันดูบิดเบี้ยวมากขึ้น จนยากจะบอกว่ารูปทรงจริงของมันคืออะไร อาริฟอร์กัดฟัน พยายามถอยอีกครั้ง แต่ทันใดนั้น เสียงลอมาหายใจหนักดังตรงหน้า ดังราวกับกำลังสูดอากาศจากข้างในหน้าอกของเขาเอง เสียงใกล้มาก จนเขารู้สึกถึงความสั่นของเสียงผ่านผิวหน้า เงาดำโน้มตัวเข้าหาเขา และส่วนที่เหมือนเป็นใบหน้า ซึ่งไม่มีตา ไม่มีจมูก ไม่มีปาก แต่กลับเต็มไปด้วยรอยแตกยาวลึก ราวกับบาดแผล และรอยแตกเหล่านั้นค่อยๆขยับ เหมือนพยายามจะเปิดกว้าง แผ่นไม้ด้านหน้าของอาริฟอร์แอร์ตกออกอีกครั้ง ครั้งนี้แตกเป็นรอยยาว เหมือนมีบางอย่างกำลังดันขึ้นมาจากด้านล่างด้วยแรงมหาศาล เสียงหอบจากสิ่งใต้สะพานดังชัดขึ้น หนักขึ้น ถี่ขึ้น เหมือนมันกำลังจะขึ้นมาบนสะพานพร้อมกันกับเงาดำที่จับเขาอยู่ ลมรอบตัวเปลี่ยนทิศทันที แรงลมตีกลับเข้าหาเขา ผลักหลังอาริฟอร์ให้เอนเข้าหาเงาดำตรงหน้า จนใบหน้าที่ไม่มีใบหน้านั้นอยู่ใกล้แค่ปลายจมูก รอยแตกบนใบหน้ามืดนั้นค่อยๆขยาย ช้า แต่เต็มไปด้วยแรงที่กดดันหัวใจของอาริฟอร์ เหมือนมันกำลังเปิดออกเพื่อเผยสิ่งที่ไม่ควรถูกมองเห็น และในวินาทีนั้น เงาดำอีกหลายร่างก็เริ่มลอยขึ้นมาจากช่องไม้ด้านล่าง เต็มไปด้วยแขน เต็มไปด้วยรอยแตก เต็มไปด้วยเสียงคร่ำครวญที่ผสานกันจนดังก้องสะพานทั้งอัน อาริฟอร์เริ่มมองไม่เห็นปลายสะพานแล้ว ความมืดกำลังปิดกั้นทางออก และเงาทั้งหมดกำลังล้อมรอบเขาอย่างช้าๆ ราวกับไม่มีที่ไปอีกต่อไป ยังไม่จบเรื่องตามคำสั่งของคุณ เงาดำหลายร่างเคลื่อนล้อมอาริฟอร์เข้ามา เสียงคร่ำครวญประหลาดสะท้อนก้องไปทั่วสะพาน ราวกับเสียงจากอดีตที่ถูกฝังไว้ใต้หุบเขาแห่งนี้มานานเกินกว่าจะนับเวลา อาริฟอร์หลับตา สูดลมหายใจลึก และตัดสินใจเผชิญหน้ากับสิ่งตรงหน้า แทนที่จะถอย เขาก้าวไปหนึ่งก้าว ก้าวที่เต็มไปด้วยความกลัว แต่เต็มไปด้วยความกล้าเช่นกัน เมื่อปลายเท้าของเขาแตะลงบนแผ่นไม้ แสงจากตะเกียงก็สว่างขึ้นอย่างประหลาด สว่างจนเงาดำทั้งหมดหยุดขยับ เหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ รอยแตกบนใบหน้ามืดที่อยู่ตรงหน้าเขาค่อยๆปิดลง เหมือนแสงกำลังทำให้มันสงบ เสียงหอบจากใต้สะพานเงียบลงทันที ความสั่นสะเทือนหยุด ลมเย็นที่ปกคลุมทั้งสะพานค่อยๆเบาบางลง เหมือนทุกอย่างกำลังคืนสู่สภาพเดิม เงาดำร่างแรกค่อยๆถอยหลัง ตามด้วยร่างอื่นๆ พวกมันลอยลงไปใต้สะพานนาทีละร่าง ช้า สงบ ราวกับยอมรับการปล่อยวาง อาริฟอยยืนอยู่กลางสะพานเพียงลำพัง ลมหายใจเริ่มเป็นปกติ หัวใจที่เต้นแรงค่อยๆสงบลง และเสียงธรรมชาติของหุบเขาก็กลับมา เสียงลม เสียงใบไม้ และเสียงน้ำไหลเบาๆ ใต้สะพาน เขามองไปยังปลายสะพาน ซึ่งตอนนี้ปรากฏชัดเจน โดยไม่มีเงามืดใดบดบังอีกต่อไป อาริฟอร์ก้าวเดินต่อ ข้ามสะพานไปยังฝั่งตรงข้าม และเมื่อเท้าของเขาแตะพื้นดินด้านนั้น สะพานไม้เก่าก็ส่งเสียงดังครั้งสุดท้าย เหมือนมันกล่าวคำลา อาริฟอร์หันกลับไป เห็นสะพานมืดลงอย่างช้าๆ ราวกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพียงตำนาน ที่ยังคงถูกซ่อนอยู่ในความเงียบของสถานที่แห่งนี้ แต่ลึกลงไปในใจเขา เขารู้ดีว่า ตำนานสะพานเก่า ยังคงเฝ้ารอ ผู้ที่กล้าข้ามมันในคืนต่อไป จบ